สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศยามสายๆนิดหนึ่งไม่สายแล้ว6 โมง7 โมง ทีมงานเราก็จะไปโคราชวันนี้นะครับ ครับพี่น้อง อ้าว หายไวๆหายไวๆ อ้าวคุณละไม
จ้าเก็บไฟค่ะ
จ้าจ้า
เดินทางต่อค่ะ
จ้า
โคราชบอกแม่ โคราชบ้านกี
เปียกออดยอดนะครับ เปียกมอดยอด เปียกมอดยอด เป็นหยังเนาะ โอ้โอ้โอ้ หยังล่ะ โย่ คือโหดแท้ล่ะ เจ้าโตบ่ ระวังเด้อ รถรุ่นนี้ถอยบ่ได้ครับ รถรุ่นนี้ถอยบ่ได้บ่ เฮ้ย ถ้าได้ไปบ่ได้บ้านี่ ดีแต่ถอยรถตู้ออกก่อน
เพราะว่าบรรยากาศญาติเอารถตู้นี้
เบรกจึกจึกจึกอยู่เนาะ
ไปยี่สิบสิบครับ
อย่าไปใกล้รถข่อยเด้อ
อุปกรณ์เสริมมันอยู่ข้างหลังกับเป็นแต่เฮียลูกพี่ยัง
นักร้องเสียงขัดไหม เนี่ยอะไร ใจ
เปิดบอกไปเนาะ อะไรนี้เนี่ยเนาะ
ก่อนกลับโดมนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับ ก่อนกลับโดมแล้วก็จะกลับโดมแล้ว ไปพักผ่อนไปซักผ้าไปหลายอย่างหลายแนวนะครับ อีกอย่างกับบ่มีคนขับรถไปกทมนะครับ พี่น้อง
มาไปหนาแล้ว แฮมน้ำด้วยลูกพี่
แม่น
นั่นฟ้า
เขาสิจ้างบ่ล่ะปีหน้าแต่ปีนี้ก็บ่ได้เล่นอยู่
นี่หรือป้าเลยเอาแฮมมานำมาดู
โอ้ป๋า Good morning คือบ่ ฮะ
ที่เจอ
มาเล่นกัน ขอยว่ามีเก่างวดนี่
ฮะ
ขอยว่ามีเก่า
มีหนึ่ง
ฮะ
มีหนึ่ง
มันจะบอกเก่าหนึ่งสมบ่ มาพวละ200มา
โอ้ยอย่าเล่นการพนันบ่ดี
บ่ได้เล่นอันนี้วัดดวงซื่อๆคนละ200นะ ล่างบนก็ได้นะโอเคเจอกันเรา
เอาถ้าเกิดว่าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยได้คูณสองบ่
เจ้ากันโอ้
บ่แม่นหมายถึงว่าหนึ่งบนหนึ่งล่างเก้าบนเก้าล่างจังซี่คูณสอง
ให้เลยสี่ คูณสอง
โอเค
โอเคนะ
เบิ้ลดิ
เบิ้ลเออ
เอาก็ได้คูณสอง
หนึ่งล่างหนึ่งบนจากได้400
เออ
เออคันหนึ่งหนึ่งก็ได้ที่กันนะ
หนึ่งหนึ่งก็ได้สี่เอา
หนึ่งบนก็ได้หนึ่งล่างก็ได้ก็ได้หนึ่ง
โอเคโอเค คันมาสามตัว
ตัวละ100เอา
เอา
ล่างบนก็ช่างออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ตัวละ100
โอเค
โอเคเด้อโอเคกิ๊กเป็นพยานเด้อบัตรเลขออก999พี่บอกให้เฮาด้วยเนาะ
อันนี้พูดถึงกับมาลงน้ำ
โอ้ย
มีทาง
ให้เราไปลงบังไฟซะหั่น
เอาแค่นั้นครับคลิปนี้ไว้ตรงนี้
ไปโคราชต่อป่ะป๋านี่ โคราชเลยบ่นี่ ฝากยังไปโดมบ่ ป้าแต่ว่าเลขแม่สุภาพ1548นะพี่น้อง คล้ายๆรถทะเบียนของเนาะ9548เนาะป้ายแดงไหม
แต่ว่าหนึ่งหายคืออยู่
คือออกดูดู
48ออกเนี่ย
โอ้ขาเขาเก็บของสิ
แมนฟ้า
เขาอยู่ง่ายบ่รถขั้ว
จะได้อยู่
ไอ้พ่อยามลูกอยู่คนเดียวก็ไปมา
โอ้ยมันถอยได้อยู่รถขั้วนั่น มันดินมันแจบนะ มันบ่คือดิน มันดินทราย
เอ้า ว่า จ้องจ้อง จ้องอยู่เรื่องหลังคาเจ้าอ่ะเก็บไหม เว้ย ลูกเมียมาอยู่นำกับแผงที่
<laughs>
หัวกำพร้าตัวนี้
หัวกำพร้า เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะมื้อนี้
เก็บเก็บเร็วๆลูกเต้าเขาสิถอยรถ
ผู้สาวนั่งรถทัวร์มาหาผู้บ่าวไหม
เก็บครับ บ้านเนี่ยน้ำเงิน
อ้าวอิหยังมาจอดคาเคียงหนิงอยู่ฮะ ไปบ่ได้บ่
รถคันนี้มันถอยบ่ได้
โอ้ยคือไปอยู่ไกลรถข่อยแท้ โอ้ยอิหยังล่ะ โอ้ย พ้อกันใหม่ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ